สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ นิ่มยอมบอกแล้ว ลูกอยู่ไหน หมอหนึ่งเผย นิ่มโกหก ยอมบอกน้องต่ออยู่ที่ไหน หมอหนึ่งรพัฒธิดา ผู้ทำพิธีโยนผ้า เผยนางสาวนิ่มโกหก ใช้ผ้าคนอื่นทำพิธี แต่ไม่บอกสาเหตุ ยอมบอกน้องต่ออยู่ที่ไหน หลายคนยังคงติดตามกันอย่างต่อเนื่อง กับคดีน้องต่อหายตัวปริศนา ก่อนหน้านี้ นางสาวรพัฒธิดา ยิ้มถนอม หรือหมอหนึ่ง ซึ่งเป็นหมอดูได้พานางสาวนิ่มแม่ของน้องต่อทำพิธีเปิดทางเรียกน้องต่อ กระทั่งผ้าขนหนูไปหยุดบริเวณปากคลองท่อ เชื่อมต่อแม่น้ำท่าจีน ซึ่งเป็นจุดที่ค้นหาตามที่เสนอไปแล้วนั้น ล่าสุดหมอหนึ่งได้พาตัวนิ่มไปบริเวณหลังบ้านที่น้องต่อหายตัวไป ซึ่งห่างกันประมาณ ห้าสิบ เมตร เพื่อค้นหาน้องต่อ ซึ่งนิ่มมีอาการเครียดอย่างเห็นได้ชัด จนหมอหนึ่งต้องดึงตัวเข้ามากอดปลอบใจ จากนั้นหมอหนึ่งและนางสาวนิ่มได้พากันเดินไปทั่วบริเวณป่าหญ้าและบ้านร้าง แต่ก็ไม่พบเบาะแสน้องต่อแต่อย่างใด ทางด้านหมอหนึ่งยังได้เผยอีกว่า ตนได้ใช้จิตวิทยาในการพูดคุย ยังไม่ได้ใช้วิธีการทางไสยศาสตร์สำหรับพิธีโยนผ้าเมื่อคืนนี้ ตอนแรกตนได้บอกให้นิ่มนำผ้าของน้องต่อมาทำพิธี แต่มาทราบความจริงวันนี้ว่านิ่มโกหก ผ้าขนหนูผืนดังกล่าว ไม่ใช่ผ้าที่น้องต่อใช้ ซึ่งตนก็ไม่ทราบสาเหตุว่าทำไมต้องโกหกทำให้พิธีดังกล่าวต้องล้มเหลว เพราะพิธีดังกล่าวจะได้ผล นิ่มจะต้องให้ความร่วมมือ ดังนั้นวันนี้จึงพยายามใช้ความใจเย็นพูดคุย หมอหนึ่งยังเผยอีกว่าตอนที่พูดคุยกับนิ่มก็ได้จับมือไว้ พร้อมบอกว่าถ้าลูกของเธออยู่ตรงนั้น วงเล็บจุดที่โยนผ้าให้เธอบีบมือเรา ซึ่งนิ่มก็บีบมือแรงมากสามครั้งจนรู้สึกเจ็บ ได้บอกนิ่มว่าถ้าหากเด็กไม่ได้อยู่ตรงนั้น ให้ปล่อยมือแล้วเดินออกไปเลย แต่นิ่มก็ยังคงกำมืออยู่ จากการสอบถาม นิ่มยืนยันว่าลูกอยู่ตรงนั้น แต่ไม่ได้บอกว่าไปอยู่ตรงนั้นได้อย่างไร หรือเกิดอะไรขึ้น ยังไม่ยอมเปิดเผยรายละเอียด ขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ